มาดูมาดูพวกเราหรือเปล่าครับอืมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ที่วันนี้ก็ไม่ได้มีโชว์พิเศษใด ๆ นะครับ แต่ก็คิดถึงกันก็เลยมาหากันแค่นั้นพอนะครับ
ความจริงเมื่อกี้นี่โชว์พิเศษมากเลยนะ มาร้องเพลงกับพี่ป๊อตแล้วนะเออ
ใช่ ใช่ไง
ต้องขอขอบคุณพี่ปอนมากครับ อยู่ดีเดินมานี่ก็ชวนขึ้นมาร้องเพลงด้วยกันนะครับ ก็ไม่บอกไว้ก่อน เราจะได้แบบไปซ้อมร้องกันได้นะครับ
อ๋อ
โอเค คนอื่นๆมีอะไรจะฝากไหมครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ก็อยากจะบอกนะครับ ไปตามถอดเหล็กนะครับ
นี่นี่คือเรื่องที่คุณจะบอกใช่ไหม
ใช่ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ตามพวกเรามาตลอดครับ ก็รักนะครับ
อ่ะ คนต่อไป
ครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่อ่ายังไม่ทิ้งกันนะฮะแล้วก็ขอให้ตามกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับรักทุกคนเหมือนกันฮะ
ค่ะ
ครับก็เช่นเดียวกับเพื่อนๆสามคนครับก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากที่คอยติดตามมาแล้วก็วันนี้ก็มากันเยอะมากเลยก็ไม่เจอตั้งนานก็คิดถึงทุกคนมากเลยครับขอบคุณครับ
วันนี้ค่ะ แล้วว่าไงคะ
แล้วก็วันนี้นะครับก็เป็น OK Charity นะครับ ก็ในภายใต้คอนเซปต์นะครับ Make a Dream Come True นะครับ
ค่ะ
ก็เราก็ช่วยกันบริจาคนะครับ คนละเออถ้าเกิดมีงบไม่มากก็คนละประมาณ 10 บาทก็ได้ครับรวมกันก็
ใช่แล้วช่วยช่วยๆกัน
อาจจะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะครับ เอาไปบริจาคให้น้องๆเออที่ที่ไหนนะครับพี่ไว้
อืม ค่ะ
โยนกันอย่างนี้เลยว่ะ
ก็เมื่อเมื่อกี้เขาท่องมาครับผมแบบ
อ๋อ
อ่ะ
เป็นเกริ่นนำให้ครับพวกพี่ๆ
เรานำเงินบริจาคไปไว้ที่ไหน เราจะมอบให้ใคร ไว้จำได้ไหม
โรงเรียนบ้านเชียงจะคานฮะ
บ้านเชียง
บ้านห้วย
บ้านเชียงคานด้วย
อ่าบ้านบ้านห้วยตะคาน
อ่
คาน
ห้วยตะคาน
า
ต่อ
ครับผม
ที่อำเภออะไรอำเภออะไรอำเภออะไร
ตอดชครับ อำเภอเชียงดาวครับ
เชียงดาวครับ
อ่าจังหวัดจังหวัด